โอเคครับ อยู่ในเกม DragonballZ อีก อีกเช่นเคยนะฮะ ก็ต่อกันที่ part เออเออ <laughs> เอ้ย มึงนอนเถอะ มึงจะพูดอะไรตะกุตะกะนะฮะ ขออภัยด้วยนะ ถ้าพูดตะกุตะกะนะครับ ก็อยู่ในด่านของ Super Saiyan สอง Gohan Youth ซึ่งมี phase หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง phase ที่น่าจับตามองนะฮะ ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรหรูหราสมกึกสมกักสักเท่าไหร่นะฮะ นั่นคือเฟสสามนะ ทีมที่ผมใช้ก็จะเหมือนเดิมเข้าเพิ่มเติมก็คือแบบนี้เลยนะฮะ นะเดี๋ยวขอรีสักรอบหนึ่งก็จะได้อะไรดีมีไหม ไม่มีอะไรดีๆ โอเคไปเลยนะฮะ นะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะ อืม เลือดอยู่ที่ เจ็ดแสนสามพันห้าร้อยสี่สิบ นะ ตัวเพื่อน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นะครับ จะมีทั้งหมด สาม เฟส ทุกคน เออ ใช่ สามเฟส สามเฟส ถูกแล้ว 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 อืม มันจะตุกตะกะแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> อ่ะ ไปครับผม จัด จัดเต็มที่ฮะ จัดมาเด้ นี่ นะครับ เฟสแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ชิวๆไป อืม ไม่มี ไม่มีน้ำตก ไม่ ถ้าไม่มีน้ำตกก็ไม่ ไม่ไม่มีอะไรเนี่ย โอ้ เล่นมุกโง่ๆ ถ้าไม่มีมะนาวก็กินยำไม่ได้ เออ ถูกแล้วครับ <laughs> นะ เรื่องไม่มีเรื่องอะไรเล่าเลยอะ ก็อาจจะน้อยๆหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ อืม ล้านแปด อ๋อ ลดดีเฟนต์ได้นะฮะ แปดล้านเจ็ดฮะ อันนี้ อันนี้ตัวเรานี่หว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงไป สี่ล้าน ไม่ตายยิงมาแล้วนะ ไม่ต้องกลัวอะไรมากนะครับ ดูตรงนี้ฮะ แปดล้านเก้าฮะ ถ้าติดคีย์ก็คือแรงไงนะ อันนี้เป็นตัว support ตัว support มีหลายตัวนะ ทีมนี้ก็จะมีแกมมา มี ที โอ วาย สองตัว แล้วก็ โกโกคุงแอนเวจิต้า จี ที อันนี้นะครับ ใช่ปะวะ โอ้ใช่ ก็คือรุ่นน้องจิงจอกหางเดียวที่ผม ที่ผมพูดให้ฟังอะ เมื่อหลายคลิปก่อนแล้ว อืม ยิงไป ห้าล้านเจ็ด สิบสองล้านฮะ สำหรับเด็กน้อยจอมแสบ ยังตอนนี้ อันนี้คือยังไม่ทำให้ผิดหวังเลยสักครั้งหนึ่งนะ เออ แต่มันไม่ค่อยติดขี้ไง นานๆติดทีนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ ยิงเข้าไป อืม เก้าล้าน แล้วก็หลบได้ นะ เด็กน้อยจอมแสบนี่ ถ้าใครไม่มีหรือใครที่มีแล้วแต่ไม่ปั้น ควรปั้นซะ เพราะว่าเป็นที เป็นหนึ่งตัวที่ครบเครื่องเรื่องความสามารถนะ ที่ผมบอก ที่เจอรอบนั้นก็จะเป็น ซูเปอร์ไซย่าอีโวนะ วีเจตาแหละ ที่ผมบอกไปแล้วอะ ก็เหมือนมารีวิวตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยอะ <laughs> มี ที โอ วาย นะครับ ซี โอ สามสามจอมเฮีย แล้วก็แกมมา หนึ่งกับสอง นะฮะ ตัวแพ้สีมีทั้งหมดสองตัวฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันเข้าทุกสีนะฮะ แกมมาเก็บไปแค่นี้ มีโอกาสที่สูงกว่านะฮะ ไป น่าจะจบได้ภายใน turn นี้นะครับ เพราะมี Support Memory นะครับ เพิ่ม Attack กับ Defense สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ภายใน เจ็ด turn เมื่อเริ่มการต่อสู้ เก้าล้าน นี่ตัวเพิ่ม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ข้างหอครู หอข้างห้องครูร้องเพลงละ ทุกวันนี้นี่เจอแต่แบบว่า เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะ เจอเรื่องแปลกๆเฮี้ยนๆนะ มันมีที่ผมเคยเล่าอ่ะ น่าจะเล่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเรื่องปัญหาในหอที่ผมเจอสองเดือนที่ผมอยู่อ่ะ เออ มันจะมีปัญหาหนึ่งที่ผมนะอาจจะไม่ได้เล่านะ ก็คือเรื่องไฟดับ ไอ้ไฟดับเนี่ย ไม่ไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ถ้าไฟดับเนี่ย ไฟดับเนี่ยมันจะบันเทิงตรงที่ว่า ถ้าดับตอนตรงช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามอ่ะ แล้วมันเป็นช่วงที่ผมนอนแล้ว มันก็จะได้ยินเสียงวู้ ซึ่งไม่ใช่หมาฮะ มันเป็นคนหออะไรเงี้ย สิงสาราสัตว์เพียบ <laughs> โอ้โห แทบจะรั่วเลย เออ โอเค มาที่เฟสที่สองนะฮะ เฟสนี้ก็ถ้ามันฟูลี่ก็จะมีโกคุงเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ให้มาปั่นป่วนพวกเรา <laughs> แล้วก็ป่วน แล้วก็มาปั่นป่วนหาพ่อมึงอะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ น่าจะประมาณนี้แหละ ล้านสาม อืม skill เขาเป็นอะไรวะ Dragon Fist มั้ง ถ้าจะไม่ผิด สิบสี่ล้านฮะ ยิงไป เดี๋ยวเราจะมานวดแป้งกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ว่าในรอบนี้เนี่ย เข้าสีแล้ว ชนะสีแล้วเนี่ย มันจะนวดแป้งเข้าแรงไหมนะฮะ <laughs> เออ ขอทีที่สักครั้งเถอะ กูขอร้องอะ <laughs> ยิงเข้าไป ห้าล้าน เทิร์นหน้าแม่งฟูรี่อ่ะ <laughs> เซโกคุงมาอีกหนึ่งตัว <laughs> เก้าล้านเก้าฮะ ถ้าลิงก์ skill เต็มก็น่าจะเกือบสิบล้านแล้วล่ะ เข้าสิบล้านไปแล้วมั้ง ยิงเข้าไป อืม ใช่ใช่ Dragon Fist ก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากฮะ สิบสี่ล้าน ได้เวลานวดแป้งนะครับ นวด นวดแล้วก็นวด แล้วก็ ใช้รังสีพิฆาต เจ็ดล้านเก้า แล้วก็ ตีธรรมดา แล้วก็นวดอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ไปอีก แล้วก็ นวด นวด นวดจนส่วนผสมเข้ากัน แล้วก็นวดไปอีก จนได้แป้งพิซซ่า แล้วก็ไปอบซะ ห้าล้าน กูพากอะไรของกูเนี่ย สิบเอ็ดล้านฮะ ล่าสุดตอนนี้ก็มีอะไรวะ เพลงซิงเกิลใหม่ของจีซู featuring กับใครไม่รู้นะฮะ เออเป็นทีแรกผมไปสืบมานะเว้ย นะ ถ้าใครได้ดูคลิป Beat Budgie Racing ทู คลิปที่สองผมอะถ้าใคร รู้แล้วก็มาดูต่อที่คลิปนี้นะ มันจะเป็นคลิปต่อนะฮะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมก็ไปศึกษาดู นึกว่าจะเป็นแฟนกันที่ไหนได้ เป็นเพื่อนฮะ เออ เพลงที่เขาแต่งเป็นเพลงอะไรถ้าจะไม่ผิด ผมจำไม่ได้แหละ ไม่หาฟังเอาเองอะ <laughs> เออ หลายคนจะรู้นะฮะ เลือดลดอีก เวรกรรม <laughs> ลืมไปว่าถ้าฟูรี่แล้วมันเสกมามันก็จะเลือดจะลดนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรมากนะ คือทีแรกอะไอ้คู่ featuring กับผู้ชายคนนั้นอะทีแรกนึกว่าจะเป็นแฟนกัน แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เว้ย ผมก็ไปสืบสืบสืบมาเอาเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่เขามาเที่ยวอะไร น่าจะมาเที่ยวด้วยแหละ ผมที่ผมสืบมานะ แล้วก็ เพลงเนี้ยมันมาจาก เกมวงเล่าของเกาหลีเลย พื้นเมืองของเกาหลีนะ ซึ่งโรเซ่เขาก็เล่นนั่นแหละ แล้วเขาก็เล่นกันสองสามคนมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะ อยู่ดีๆก็กลายมาเป็นเพลงแบบนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ นะครับ โกคุงเนี่ยเราจะไม่สามารถตีเขาได้นะครับ เพราะมันจะหลบทุกท่านะฮะ แล้วก็เก็บนี้ไปเลยนะฮะ ตีแค่ตัวเดียวนะครับ มันก็จะ เค โอ แล้ว แต่ผมภาวนาให้มันตีไม้ตายหน้าหน้าหน้าเลยก็จบ คือทีมผมมาโคตรสมดุลแล้ว ไม่มีใครสามารถหยุดผมได้แล้วนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้โม้เรื่องจริงนะ แต่ถ้าเป็นมูฟวี่บอสรัสตอนนี้กูยังสู้ไม่ได้เลย <laughs> แม่งอึดมาก เฟสสุดท้ายแม่งโคตรอึด เฟสห้าก็โดนเกียนอีก แม่งทั้งซิลไม่ตายทั้งล็อกอีก โอ้โห จบเลยชีวิต สิบหกล้านฮะ เฮ้ย ทำไมมัน damage เยอะแปลกๆวะ ตูมสิบเอ็ดล้าน ผมใส่ออฟ สกิลออฟมันอีพีไงเออ ชิวอ่ะ อืมมาฮะ ชิวฮะ อืม แม่งไม่ตามมาสองคนเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> ยิงเข้าไปเก้าล้านแปด สิบห้าล้านยิงเข้าไปนะฮะ ตุ้มตุ่มตุ้มตุ่มตุ้มมังเทมหนงงนงครับ ช่วงนี้ฟังแต่เพลงเศร้าเฮ้ยเบิ้ลสามทีว่ะแทบไม่เคยเกิดขึ้นในช่องเราเลย ฮะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะ ตีงี้ก็เพิ่ม Attack Defense ไปไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ถ้าตีโดนตีแล้วแรงนี่กูน่ากลัว <laughs> เลือดลบอีกโอ้โหชิบหายอะไรวะเนี่ย เฟสหน้าเป็นโกโกฮันยัตนะฮะก็แปลงร่างเลย โกคุเอ้ยโกฮันยัตเราถูกแล้ว หรือว่าโกคุงยัตวะ <laughs> จำไม่จำผิดอีกแล้ว นะ คลิปนี้ผักเพื่อคลิปนี้ปล่อยไปแล้วก็เราจะเหลืออีกสองด่านก็จะเหลือซูเปอร์ไซยาโกฮันทีนด่านที่หกแล้วก็ ด่านที่เจ็ดก็คือด่านเด็กน้อยจอมแสบแหละก็จะมี เฟสสองจะมีคุริลินนะ เป็นตัวเสริมเข้ามาทำให้ทีมมันทำให้มันไอ้นี่ด้วย โอเคไม้ตายมาหน้ากับหลังใช่ไหม แต่ผมว่ามีผมว่าจบผมว่าจบไม่ง่ายเลย เธอนี้ยังไงก็ต้องจบมาเพราะว่า โกคุมตีไม่ได้นะฮะ สิบเจ็ดล้าน และเทิร์นหน้าผมก็จะใช้ ใช้ไอเทมวิทนะเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับกลัวแม่งติดคิแล้วมันจะเข้าแรงสมมุติว่ามันเข้าเก้าสิบห้าอาจจะโดนมากกว่าเก้าสิบห้าเป็นได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ ต้องบอกว่าไม่ชัวร์นะในเรื่องนี้นะแต่ว่าผมก็ระแวงอยู่เหมือนกันนะฮะ ยิงไป ตายไหมยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงจะบ้าไปแล้วเนี่ยเฮ้ย ปุ่ม ไม่เจ็บอะไรมากฮะชิวฮะ สะกิดเหมือนขี้มดเลย ไป ใครเห็นก็ว่าตายตายไหมอืมตาย นี่แล้วก็แอคหนึ่งทีหลอบสอเท่ เอาละ เอาละครับ ไม้ตายอยู่ อ่า ซึ่ง คีเราจะลดลบหกนะฮะ นะ จะต่ำกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็ ป้องกันสตันนะครับ ขั้นสูงเลยนะฮะ คีอันโดเมนผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค แล้วก็อย่างนี้ไปก่อน นะ แล้วก็ยืนอย่างนี้เซตนี้ไปนะครับ ข้อเสียของเราก็จะมี ที โอ ที โอ วาย เราจะไม่เข้าทุกสีครับ ถ้ามันเก็บไม่ครบยี่สิบสี่นะ แต่ก็แทบจะ แทบจะไม่ได้เป็นอะไรเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ปัญหาหลักตอนนี้ก็คือ ทำไมกูเก็บไม่ครบยี่สิบสี่สักทีวะ เอาจริงนะเนี่ยแม่งเก็บไม่ครบมันด้วย <laughs> ตอนนี้เหลือที่เจ็ดแสนสามพันห้าร้อยนะ กว่าๆนะ จะดูว่ามันจะตีเข้าเท่าไหร่ มันเบาอยู่แล้วนะ แต่เลือดผมไม่ชัวร์ สี่ล้าน โอ้โห โคตรเบา โคตรเบาเหมือนลูกชิ้นเลย <laughs> อืม ยิงเข้าไป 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 ลด damage ฮะ มันเฟสนี้ลด damage ได้นะ คลิปนี้ผมอัดเสร็จเนี่ย เอาง่ายๆทุกชม ผมต้องอัดอีกประมาณ สามสี่ คลิปอะ <laughs> อันนี้ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้หยอกนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ กูต้องอัดอีก สามสี่ คลิปเลยอะ นี่ฮะ ยี่สิบเก้า โอ้ มันก็ไม่ได้เข้าอะไรเลยอะ <laughs> ผมอัดคลิปนี้เสร็จใช่ไหม วันหลังผม เอ้ย พรุ่งนี้ผมก็ต้องอัด part หก part เจ็ดอีกเยอะแยะนะครับ ไหนจะ อาร์ วี โหมด ตำนาน แปด ปีอีก โอ้โห เยอะแยะมากมายนะ ก็จะทยอยลงให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็จะทยอยช็อตใน stream ออกลงมาให้ได้มากที่สุด เออ นะ เพราะช่วงนี้ผมก็จะเริ่มตัดช็อตมาลงคลิปแหละ เพราะว่ามันนานเกินไปและนานเกินรอ <laughs> แม่งจะลองเป็นปีเอานะ ไฮไลท์ที่ผมตัดต้นคลิปพวกงานประทูงานกาชาดเนี่ย ผมก็เพิ่งมันลงเมื่อไม่กี่เดือนเอง <laughs> เพิ่งซึ่งมันผ่านไปเกือบปีแล้วงานประทู แต่ว่างานประทูมันมีธันวาไง ช่วงกลางเดือนธันวา เออ แต่ผมไม่รู้ผมจะกลับมาหรือเปล่านะ แต่งานกาชาดมันจัดไปแล้วไง มันจัดช่วงผมปิดเทอม ยังไม่เปิดเทอมเลยช่วงปลายเดือนพฤษภา เออ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงก่อนนั้น ยิงเข้าไปให้ไกล โอ้เบิ้ลเยอะจัง <laughs> ทำไมเราเบิ้ลเยอะจังอ่ะ <laughs> ยิงให้ไกล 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 ยิงไกลๆก็ยิงไม่ไกล เราจะยิงทำไม ใช่ไหม คนดี <laughs> อะไรเนี่ย โอเค เปิด Standby Skill ไปเลย เพื่อเพิ่มความอึดอีกขั้นหนึ่ง หรือก็คือโยนเกมมันแหละ ฉันต้องการพลังมากกว่านี้ได้เลยหนู จัดให้ เอาไป สิบห้าลูก อันนี้เท่าไหร่ สิบลูก แล้วเนี่ย หกลูก เก็บหกไป นี่ โหดเลย อืม มาดูว่าจะเข้าเท่าไหร่ครับ ก็ไม่เข้าอยู่ดีจะพูดทำไมอ่ะ <laughs> ตอนเข้าไปติดคลิอืม ยี่สิบเก้า ไอ้เหี้ยเลขเดิมบวกกัน ห้าสิบแปด อ้าว แทงหวยครับ งวดนี้ครับ ห้าแปด สองเก้า <laughs> บนล่างกลับด้วย <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ รอบนี้มึงจะเอาอีกแล้วใช่ไหม <laughs> งวดที่แล้วอะไรวะ หกสองเก้า ออกเลย เก้าหกสอง โอ้โห โคตรโคตรกวนตีน แล้วออกอะไรวะ รางวัลที่หนึ่งอ่ะ สามตัวท้ายอ่ะ โอ้โหชีวิต <laughs> นี่เป็นการใบ้หวยที่ถูกโต๊ะในรอบ สิบสอง ปีอ่ะ <laughs> ผมถูก ผมใบ้หวยจนถูกรอบนั้นคือประมาณห้า ประมาณเจ็ดขวบ เออ ตอนนั้นอยู่อนุบาลหนึ่งเลย เอ้ย ไม่ใช่ อยู่ปหนึ่ง เพราะว่าผมซ้ำชั้นตอนปสี่กับปห้า นะ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไกล ยิงให้ไกล ร้องทำไม ไม่รู้จะร้องทำไม โอเค น่าจะจบเกมแล้วนะฮะ ก็ถ้าชอบนี้ ชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ เอาดูคันหมูซะด้วย อ่ะ ยิงมาเลย แต่ถ้าตายขึ้นมานี่กูไม่รับผิดชอบนะ <laughs> ร้อยสามสิบ อ่า ใบหวยครับ เอาอะไรครับ สองเก้าห้าแปดหนึ่งสามศูนย์นะฮะ ใบมันเลยนะฮะ งวดนี้ แต่ผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันใบให้คนอื่นเขาดูอะ <laughs> เออ แต่ถ้าถูก ถ้ามันออกขึ้นมานี่ผมช่วยไม่ได้นะฮะ <laughs> บอกเลยว่าแรงมากนะ ถึงไม่เข้าก็ไม่เข้าสีก็ตามก็ประมาณห้า หกล้านเจ็ดล้านแบบเออประมาณนั้นเกือบสิบล้าน ยี่สิบเอ็ดล้าน โอ้โหโคตรแรง ก็น่าจะจบแล้วนะ โอเค บอกเลยมีไฮไลท์ มีไฮไลท์ dragonball ยาวๆอะสี่ part นี้จะเป็นตัวที่อะไรก็ <laughs> ตัดมาให้หมดอะ <laughs> อันไหนใช้ก็ อันไหนอยากตัดก็ตัดออกมา <laughs> โอเค เค โอ นะครับ ชอบชอบวิฝากกดไลค์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ